โอลี่โอ้ผมเจอจานผม ป๋าไม่ใช่จานป๋าโอ้ป๋าเขาเล่นซองนั่นนะ ป๋ามากี่คนไม่รู้ ที่รู้ป๋าผมไม่มาคนเดียวแน่นอน จริงๆมันอาจจะได้นะแต่มันอาจจะติดลิขสิทธิ์ไง มันไม่น่าบินหรอกแต่อาจจะโดนปิดกั้นแต่อย่าดีกว่าอย่าหาทำ นะอย่าหาทำดี
Watch out. K9 unit incoming.
Here at Atlas,
เฮ้ยผมวาร์ปขึ้นมาได้ไง
our innovative full-body prosthesis will greatly enhance your operational capacity.
The revived flight will arrive in 1 minute.
พี่เปิ้มนะครับตัวนี้คือพี่เปิ้มผมจำได้ ตรงนี้ใช่พี่เปิ้มแล้วเนี่ย ยิงยิงยิงผมก็จะได้ยิงต่อ
Chip terminal is almost ready.
บอยล็อกกี้นะ ว่าเขาน่าจะมาชุบป๋าแล้วล่ะ
The safe zone is collapsing.
ไปครับผม
Airdrop incoming.
เรียบร้อยครับหมดตี้ไม่รู้ตี้ไหน มันยังมีคนรอดอยู่นะ ในตี้พี่เขาเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าพี่เขาเปิดไมค์รวมหรือเปล่า ไม่น่าเปิด สวัสดีครับพี่เปิ้ม ป๋าบอกเดี๋ยวเจอกันแล้วป๋าตายยังครับป๋ารอดไหม ตีพี่ อันนี้ป้าหรือเปล่า นี่ไงป๋าผม ป๋าจะวัดกับลูกศิษย์แล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ใจเย็นนะป๋าผมขอโทษครับที่ผมไปฆ่าทีมป๋า
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
น้อง น้อง แม่ ชั่ว จริงๆ
I'm so sorry bro. I'm so sorry bro.
กล้าดียังไงมาทำกับป๋าแบบนี้วะมันกล้าดียังไงวะ อืม
เฮ้ยป๋าจะเกิดอีกกี่รอบเนี่ย
ขอแค่โอกาสป๋าอีกสักครั้งหนึ่งแล้วน้องจะเป็นแล้วมันจะมีสิ่งมีชีวิตที่อันตรายต่อน้องเกิดขึ้นในแบบนี้
ไม่ ไม่ผมไม่เปิด
นะพี่ป๋า
ผมไม่เปิดโอกาสให้แน่นอนไม่
ถ้ากระ
Airdrop incoming.
พี่เปิ้มเหลือพี่เปิ้มคนเดียวแล้วนะไม่ก็ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะเฝ้ารอ ไม่ค่อยอยากห่างเท่าไหร่ เดี๋ยวไปคุยกับป๋าดีกว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกับป๋าไม่ได้อยู่ไกลระยะมองไม่เห็น เพราะว่าพี่คนนี้เขามีแท็กป๋านะฮะ คนนี้แหละ เขา มีแท็กป๋า
Airdrop has been delivered.
เบิกรถได้ไหมเบิกได้เดี๋ยวผมจะเอารถมาขวาง
Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride.
เดี๋ยวผมจะเอารถรีเจนมาขวาง
The revived flight will arrive in 1 minute.
บีบแต่ด้วย
Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride.
ไปครับผม
Chip terminal is almost ready.
ลงมาเซ
The safe zone is collapsing.
เขาหนีผมไปโน่นแล้วนะฮะ โอ้ยหนีอยู่นั่นนะพี่ชายผม ป่าก็น่าจะได้เกิดแล้ว ล่ะครับ
Airdrop has been delivered.
พี่เปิ้มทำอะไรผมไม่ให้ผมจะเฝ้าแท็ก
Airdrop incoming.
บีบแต่ใส่น้องชายตัวเอง
ฟังน้องฟังเล่นลูกซองให้หน่อยดิ
ไม่ผมไม่เล่น
ฟังเล่นลูกซองให้หน่อย
ไม่ พี่อยากดูผมเล่นลูกซองจริงๆเหรอ โห
แล้วแต่น้องเลยแล้วแต่น้อง
The revived flight will arrive in 1
perk ที่หายดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยอะ
<laughs> แล้วแต่น้องเลย
มัน
Airdrop has been delivered.
เป็นไงล่ะพี่เปิ้มมันนี่เพื่อนพี่เปิ้มเหรอ ใช่ไหม คนเดียวกันไหม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหแล้วไม่ซ้ำพี่แล้วผมงงเฮ้ยผมรับไม่ได้ทำไมไม่ซ้ำพี่ปื้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไง เออ
คือผมงงนึกว่าตี้เดียวกันตอนนี้พี่เหลือใครบ้างอะตี้พี่ผมจะได้กะถูกป๋าแน่ๆหนึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวป๋ามาหาผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหลือป่ากับอีกคนนึง
เหลือป๋าคนเดียวเองเหรอ
Airdrop incoming.
ป๋าบอกอยากเจอตัวลูกซองอ่ะ น้องชิฟฟ่อนฮะ
ตายไปแล้วอีกคนนึงนะเหลือป๋าคนเดียวแล้วนะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวแล้วอันนี้ใคร
ป๋าบอกอยากโดนลูกซองอ่ะน้องชิฟฟ่อน
อันนี้ไงผมก็เล่นให้แล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นตีนั้น
ตี้ซ้อนเหรอเนี่ย ป๋าดวลลูกซองมันก็ไม่มีเหตุผลแล้วป๋า
โอ้โห นั่นไงอะน้อง
ดวลลูกซองมันก็ไม่มีเหตุผลแล้วป๋า
ทำไมมันเกินคาดหมายแบบนี้จะโดดลงสลิงทำไม
ขอโทษครับป๋า
ไม่ได้
The revived flight will arrive in 1 minute.
อันนี้พี่เปิ้มหมดตี้ยังครับเนี่ยพี่เปิ้มอยู่ไหมหมดตี้ยัง ฮัลโหล อ้าวหาย ไม่ใช่หมดตี้แล้วเหรอ ฮัลโหลพี่เปิ้ม พี่เปิ้ม
Chip terminal is almost ready.
ป๋าตายหมดยังเนี่ยป๋าฮัลโหลฮัลโหลตื่นตื่นตื่น ปลุกไม่ตื่นเลย ตายแล้วมั้งเนี่ย ผมรอวงบีบดีกว่าผมไม่มั่นใจผมไม่ไว้ใจเอาหมดแล้วเหรออ๋อโอเคโอเค หมดก็หมด
The safe zone is collapsed.
ไอ้ตี้ไอ้ตัวข้างบนใช่ไหมตัวสุดท้ายโอเคโอเค
Airdrop incoming.
ฝากบอกป๋าด้วยครับ ผมได้ลูกซองมาจากป๋าครับ จริงนะผมไปเห็นทักษะ ป๋าเล่นแล้วผมชอบมาก
Down to the last 5 teams.
ลองเล่นดู ตัวสุดท้ายในตัวละครแรงใช่ไหมผมคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะเป็นตัวละครในตัวละครสุดท้าย
Airdrop has been delivered.
ถึงแม้พี่จะอาจจะหลอกผมบางทีอันนี้พี่อาจจะหลอกผมก็ได้ผมก็ไม่รู้ ที่รู้ๆถ้าพี่หลอกผมผมจะเอาอาจารย์ผมไปเอาพี่ <laughs> ผมจะเอาป๋า โอ้ย เล่นกั้นหายใจมันใช้สมาธิเยอะจัง โอ้ลูกซองพี่ใช้ดีอยู่นะเนี่ยพี่เปิ้ม โอ้โห ปืนป่านิ่งแบบหันไม่ไปเลยอ่ะ บางทีป่าก็แต่งนิ่งเกิน ใช่พี่ส่วนใหญ่เล่นเป็นเล่นเก่งดูต่างชาติเล่นเพราะต่างชาติเขามีสมาธิ เขาเล่นเก่งกว่าคนไทยคนไทยดูลนๆไม่ค่อยมีสมาธิกันเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ดูถูกคนไทยนะครับ แต่ผมรู้เพราะผมก็เป็น หนังย่อวิ่งมา แจ๋ว <laughs> แจ๋วแจ๋วหัวแตก พี่เปิ้มมาผมยอมรับในตัวลูกซองพี่จริงๆดีมาก
Airdrop incoming.
อันนี้ก็คิดว่าจะคิวได้จะไม่ทันแล้วนะทันเฉย เดี๋ยวพี่
Chip terminal is almost ready.
ตะวันเตรียมเล่นเลยนะครับพี่ถ้าจบตานี้แล้วผมก็ไปเลย
Airdrop has been delivered.
โอ้ เบื่อซองเดิมๆอย่าเพิ่งเบื่อพี่ยังขาดของแต่งอีกเยอะผมบอกเลย
Careful, Poltergeist is active.
ของแต่งระยะ1,000 เมตรของแต่งชิดมากๆของแต่งแบบแนวพิสดารพิสดารมีก็ลองเล่นดู
The safe zone is collapsing.
ใช่นะผมก็เป็นคนประเภทเล่นแบบนั้นก็เล่นของแปลกๆอ่ะ บางทีก็ไม่เล่นจริงจังบางทีก็จริงจัง แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจริงจังเวลานอก stream นะแต่ใน stream จะจริงจัง โดด ใส่ลูกโดดจบ โอ้ยนี่ก็เล็งจังเลย บรรเลงเพลง โอเคครับ23ตัวแล้วนะตอนนี้น่าจะถึง25อยู่ ผมขอพูดกับของแต่งป๋าหน่อยนะฮะป๋าเล่นได้ผมนับถือป๋าเลยอ่ะกราบเลย มันหันแทบไม่ไปเลยอ่ะ ดูดิ สำหรับผมคือหันช้ามากเลยนะเนี่ย
Only two teams left,
อ้าวทำไม มัน 4-1ทำไมมันจบแบบนี้อีกแล้ว
getting close to victory.
จบแบบผมโดนลุมอีกแล้ว เขาจะบุกเข้ามาหาผมทีละคน ทีนี้นะถึงทรงอะ ทรงอย่างแบดไอ้ไม่ใช่คนละทรง ผมจะต้องดูก่อนเพราะถ้าเขาร่วมกันก็ไม่น่ารอด ผมอะ ลองหนอ้อมมานะ
Be careful, Poltergeist is active. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
นี่ทำเล่นเหรอทำเล่นเหรอ ตรงนี้คือทำเล่นนะฮะ เรียบร้อยครับชนะ2ตารวดครับ29 คิว